เอาละค่ะมาคุยกันต่อ NewsHour Weekend นะคะ
ครับ
ก็ก่อนจะไปคุยข่าวกันเช่นเคยฝากหมายเลขโทรศัพท์สั้นๆนะคะวันนี้ขออนุญาตบอกแค่หมายเลขเบอร์โทรนะ สนับสนุนสินค้าของน้องบิ๊กลูกชายพี่โสได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ แปด เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ ส่วนของนงก็เป็นพี่สาวนงเองนะคะพี่นุชนะคะ พี่นุชก็มีบะหมี่ไข่และแผ่นเกี๊ยวโฮมเมดแล้วก็มีหมูสเต๊ะนะคะ ติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งสินค้าได้นะที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ปิด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ค่ะ
ครับอ่ะ มาดูเรื่องการเมืองกันนะคุณนงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งย้อนไปดูเมื่อคืนสักนิดหนึ่งนะครับ
นะคะ
นั่นก็คือเมื่อวานนายกรัฐมนตรีมีภารกิจตลอดทั้งทั้งวัน นะตื่นเช้ามาอันดับแรกไป นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติก่อน เสร็จสรรพจากนั้นขึ้นเฮลิคอปอ่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะไปนู่นเลยจังหวัดพิ อ่าอุตรดิตถ์ นะครับ ที่อุตรดิตถ์นี่แหละนะฮะโอ้โห นะกลำฝนแล้วก็ขาลงที่อ่าเอ๊ะพิจิตรขออภัยนะพิจิตรสินะผมพอนึกถึงนามสกุลขจรประสาทขึ้นมานะครับก็เลยเอ้าอุตรดิตถ์นั้นวันก่อน อันนี้คืออ่าพิจิตรนะนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของบึงสีไฟด้วยนะแต่ที่ไปสะดุดก็คือช่วงที่เดินทางจาก
พิจิตร
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับมาที่โรงพยาบาลโรงเรียนที่ตะพานหินนะครับนั่นแหละเครื่องเฮลิคอปเตอร์ก็ลงปั๊บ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 โอ้โหฝนลงมาอย่างหนักเลย นะแต่พอจอดปุ๊บนะฮะประตูฮอเปิดปั๊บนะฮะนายกก็ก้าวลงมาพอก้าวลงมาเนี่ยนะฮะคือคืออ่าขาขาซ้ายไปแล้วแต่ขาขวาเนี่ยนะมันไม่ก้าวตาม มัน มันขัดกับไอ้ตรงที่บันไดเฮลิคอปเตอร์ ก็เลยทำให้ท่านเสียจังหวะนะซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะงานเนี้ยนะรปภ.สอบตกนะฮะเพราะอุตส่าห์รอลงคือต้องประคองทันทีไงแต่แน่ทรุดลงไปแล้ว นะฮะก็กลายเป็นว่าคนที่ประคองนั้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีพูดเองนะนักข่าวมาถามที่จังหวัดอ่า ที่จังหวัดอ่างอ่าจังหวัดชัยนาทมาเขื่อนที่ชัยนาท คำถามแรกเนี่ยนักข่าวเขาเจตนาจะถามว่าท่านนายกเป็นอย่างไรบ้างนะสะดุดนะฮะนะฮะ อ่าสงสารหรือสมน้ำหน้า อาจจะหยอกนะฮะก็ดูเหมือนแหมคือก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่สุดท้ายไม่ไม่ไม่ได้เป็นไรนะครับก็มาต่อที่ที่ชัยนาทนะครับซึ่งบรรยากาศทางการเมืองเกิดขึ้นที่ทั้งชัยนาทและก็สิงห์บุรี ที่ชัยนาทนั้นมี สสพรรครวมไทยสร้างชาติคุณอนุชานาคาศัยไม่ได้เป็นข่าวมานานแล้วท่านนี้นะไปรอรับถึงเขื่อนเจ้าพระยานะก็บอกว่าโอ้ยเขาเป็นเจ้าของพื้นที่รู้ว่านายกจะมาก็ก็มารอต้อนรับไม่เป็นไรแต่นะก็มีเรื่องของสีสันเรื่องของการเมืองนะครับว่าก็คงจะไปอยู่ที่เดียวกัน อันนั้นไม่ชัดเท่าพอมาถึงสิงห์บุรีเนี่ยที่มาถนนคนเดินนะเริ่ม เริ่มที่จะภาษาชาวบ้านก็เริ่มอ้อนแล้ว นะว่าโอ้โหเนี่ยตั้งแต่เป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นไม่เคยเข้ามาเดินในตัวเมืองสิงห์บุรีเลยคืออยู่รอบนอกแถวถนนเอเชียตลอด แต่วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาเดินถนนคนเดินไปร้องเพลงด้วยอะไรด้วยนะ ทำกับข้าวข้าวคลุกกะปิสารพัดอย่างนะทีนี้มันมีช็อตการเมืองก็คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้นับเรื่องมารยาทกันแล้วครับคุณนงครับ หนึ่งนะตัวยังสังกัดพรรคหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะไปแสดงเจตจำนงว่าจะย้ายไปอยู่กับพรรคใหม่โดยที่ตัวเองยังเป็นสสสังกัดพรรคเดิมอยู่ เมื่อคืนเหมือนกัน นายกรัฐมนตรีก็บอกกับประชาชนที่นั่นแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะน้องของคุณชัยวุฒิจะชื่ออะไรธนาคมานุสรณ์เป็นสสพรรคพลังประชารัฐนะฮะแต่นายกประกาศสมัยหน้าต้องเลือกนะและเพราะจะมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยประกาศกันซะตั้งแต่อย่างเนี้ย และเราจะเอาอะไรมาเป็นสาระมาเป็นหลักยึด นะนักการเมืองก็เห็นเป็นเรื่องปกติแต่ชาวบ้านเขามองว่าโอ้นี่ไม่เหนียมกันเลยแหละนะยังอยู่กับสามีคนเดิมเนี่ยนะแล้วยังไม่ได้หย่ายังไม่ได้อะไรกันเนี่ยประกาศแล้วจะแต่งกับผัวใหม่ นะฮะคือมันดูเหมือนจะ ให้มันมีเส้นบ้างได้ไหมคำว่า civilization การพัฒนาทางการเมืองอย่าให้มันเกิดขึ้นเฉพาะในส่วนของภาคประชาชนที่มีพลวัตมีพัฒนาการแต่นักการเมืองนั้นเนี่ยนะก็ดูเหมือนจะแตกต่างจากสิ่งที่เรียกว่าพัฒนาการความเป็นศิวิไลของคุณคืออะไรล่ะนะหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ด้วยกันวันนี้ยังอยู่กับผัวเก่าเดี๋ยวต่อไปก็มาเป็นเมียผมแล้วประกาศซะตั้งแต่ตอนนี้เพราะเราตกลงกันแล้วเนี่ยคือคือมันกลายเป็นเรื่องปกติที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องปกตินะฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเยอะเกินไปเอาเป็นว่าการลงพื้นที่เมื่อวานนั่นก็จะ จะเอ่อจะมีเหน็บเรื่องของการเมืองไปด้วยทุกพื้นที่จนกระทั่งสสฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยเนี่ยเขาเริ่มที่จะตั้งคำถามแล้ว คือไปลงพื้นที่นะฮะแต่ดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับเรื่องของอ่าการไปหาสสเข้าพรรคอ่ามากเกินไปหรือเปล่า แรกๆเนี่ยมันดู มันก็ไม่เป็นไรหรอก นะไปตรวจเยี่ยมน้ำท่วมอ่างทอง แต่ไฮไลท์สำคัญคือวันเกิดนักการเมืองที่เป็นลูกพรรคอยู่ที่นั่น นะไปเยี่ยมชายแดนที่นะอ่ะอำเภออะไรไม่ใช่สุรินทร์แถวแถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์อ่ะแต่ปรากฏว่างานใหญ่คือที่สนามช้างอย่างนี้เป็นต้นจริงๆวันนี้ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าเกิดการขัดลำกล้องอะไรขึ้น เขาจะมีไฮไลท์ก็คือ นะฮะเป็นการไปประชุมผู้ว่าเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างที่สงขลาแล้วก็ภารกิจก็จะเสร็จที่นั่นแต่งานที่เป็นการเมืองก็คือนัดกินข้าวมื้อเที่ยงกันที่บ้านเขาลูบช้างของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะฮะแต่พอตอนหลังมีการเปลี่ยนโปรแกรมใหม่วันนี้ไปประชุมผู้ว่าไปมอบหมายไปรับฟังสถานการณ์ภาคใต้ที่ค่ายสิรินธรที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาเยี่ยมนะฮะทหารที่ได้รับบาดเจ็บที่หาดใหญ่นี่คือปิดภารกิจถ้าไม่ปรับไม่เปลี่ยนนะครับก็จะเป็นเรื่องของเวลาไปไหนก็มักจะหนีบเรื่องของการเมืองไปอยู่ด้วยไม่รู้ใครหนีบใครนะฮะแต่เป็นเรื่องที่มันมีสองภาพนี้ตัดกันอยู่ให้เห็นนะครับคุณนงครับ อ่ะก็
ก็เรียกว่าเอ่อ คือใครอาจจะบอกว่า ไปเอ่อสองภารกิจก็ได้นะก็เป็นนายกแบบประเภท
กลับฮะ
active ไงเออไปทีนึงก็ได้ทั้งการเมืองทั้งภารกิจนายก
อืม กลับ
นะแต่ว่าถามว่าให้น้ำหนัก
ฮะ
ให้น้ำหนักอะไรเป็นเรื่องสำคัญมากกว่ากันใช่ไหมพี่มนตรี
ครับก็
นะ
ก็หนึ่งเนี่ยฝ่ายค้านเขาก็ต้องจับจ้องอย่างนั้น
อืม
และสองเนี่ยถามว่าข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกับที่ท่านไปเปิดงานอ่าบ้องบั้งไฟ
อืม ตั้งไฟ
พญานาคโลกกันก่อนอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดก่อนท่านรัฐมนตรีมณพรเจริญศรีท่านเตรียมการเอาไว้เพื่อที่จะขายเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์โลกและคนที่จะต้องไปทำหน้าที่ก็คือคุณแพทองธารแต่บังเอิญว่าคุณแพทองธารน่ะบุญไม่ถึง
อืม อืม
นะบุญอยู่ไม่ถึงที่จะถึงบุญบั้งไฟนะไปก่อนนะฮะก็เข้าทางสิครับนะเมื่อมันเป็นงานใหญ่ระดับโลกอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยอุตส่าห์จัดสำรับไว้อย่างดีนะฮะคนที่ไปก็คือนายกรัฐมนตรีพาศรีภรรยาไปด้วยไปเป่าแซกโซโฟนไปอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยก็อันนี้แหละคือไปงานนะแต่มันก็จะหนีบเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไปด้วยเสมอก็คงปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันอ่ะก็เอาเป็นว่า
อืม อืม
ก็นายกนะฮะผ่านมากี่สัปดาห์ผมยังไม่ได้นับแต่ดูเหมือนอ่ามักอ่าการเคลื่อนไหวของท่านเริ่มที่จะถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็ใส่ดอกจันตรงนั้นตรงนี้บ้างแล้วท่านต้องยืนระยะให้ได้นะเหมือนกับที่ท่านบอกว่าโอ้ยอย่าคิดถึงสี่ปีเลยสี่เดือนเอาให้รอดก่อนนะตรงนั้นต้องย้อนกลับมาและท่านก็คงจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาด้วยครับคุณหนงครับ
อืม อืม อืมค่ะนะคะทีนี้เนี่ยเอิ่ม จะมีความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนอะ
ครับ
ที่เราได้เห็นในช่วงที่เขาก็ต้องเหมือนกับก็เตรียมความพร้อมเรื่องการเลือกตั้งเหมือนกันเพราะว่าเขาก็นับปฏิทินเดียวกันกับนายกหรือว่านายกอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมพี่มนตรีเนอะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ภูมิใจไทยก็อาจจะบอกว่ามีแบบพลังดูดเนาะดูดจากพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นอะไรมานะส่วนพรรคอื่นๆเองเนี่ยคือ
อืม
ถ้าไม่ได้ไปด้วย
ครับ
ก็ต้องคิดว่าเออ จะแข่งกับพลังดูดที่ว่านี้ยังไงเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการเมืองมันก็ต้องไปจบที่ตัวเลขใช่ไหมพี่มนต์
ครับ
เออ
ตตอนนี้ตัวเลขเกินแล้ว
อืม
ลำพังคุณสุริยะก็บอกว่าเพื่อไทยจะได้สองร้อยนะบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าบวกนะเราคิดเชิงบวกเพราะท่านคิดเชิงบวกเนี่ยบวกไปอีกก็กลายเป็นสองร้อยสี่สิบ นะฮะแล้ววันก่อนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิตอนแรกไม่กล้าบอกว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ตอนหลังนะมาบอกหลังจากที่คิดว่าเราคงได้คะแนน popular vote สักยี่สิบล้าน พอยี่สิบล้านเนี่ยเทียบเคียงกันแล้วเราคงได้สักสองร้อยห้าสิบที่นั่ง สองพรรคเนี่ยปาไปเกือบสามร้อยแล้วเออเปิดปาไปเกือบห้าร้อยแล้วครับคุณน้องครับแล้วและพรรคอื่นๆแทบจะไม่เหลือเลยเอาเป็นว่านี่คือราคาที่เขาตั้งเป้าส่วนจะไปถึงหรือเปล่านั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประชาชน
อืม
ผมจะขมวดให้เห็นภาพรวมนิดหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาว่ากันต่อเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการเมืองเราจะเห็นได้ว่าพรรคการเมืองเนี่ยผมคุยกับพี่โก้ในวันก่อนเอาไว้นะอ้างพี่โก้นิดหนึ่งเพราะว่าคุยกัน คือพรรคการเมืองเรามองจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศยกเครื่องใช่ไหมครับคุณนงครับ
อืม
แสดงว่าเครื่อง พรรคการเมืองเปรียบเสมือนรถแล้วก็ต้องยกเครื่องแสดงว่ารถคุณมีปัญหา
ค่ะ
นะฮะพรรคเพื่อไทยมีปัญหาเรื่องเครื่องประกาศยกเครื่องบังเอิญนะฮะพอประกาศเสร็จแล้วไม่สามารถหาแคนดิเดตได้ต้องมานะฮะเปิดไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิดวราวุฒิศิลปะอาชานี่ import จากข้างนอกเข้ามาเลยผมเลยบอกกับพี่โก้ว่าประกาศยกเครื่องแต่สุดท้ายยังหาอะไรไม่ได้เลย
อืม
นะครับนี่คือพรรคเพื่อไทยที่ประกาศยกเครื่องแล้วยังหาอะไรไม่ได้
อืม
ส่วนพรรคเมื่อสักครู่นะครับพรรคประชาชนเนี่ย คือในสายตาของผู้คนทั่วไปเนี่ยเขามองว่าเครื่องยนต์คุณกำลังรวน นะครับ คือมันจะ ไม่สามารถที่จะร้อนแรงเหมือนเดิมอีกแล้วคุณเคยพีคสุดๆสนามกทมกวาดได้สามสิบสองที่นั่งจากสามสิบสาม แต่การเลือกตั้งอีกสี่เดือนห้าเดือนข้างหน้านะมันจะไม่ได้มีกระแสอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับต้องจูนเสียใหม่นะฮะ ส่วนอีกพรรคหนึ่งที่เราพูดถึงไปเมื่อเมื่อสักครู่ พรรคภูมิใจไทย นะฮะ ขอไป ใครต่อใครก็ดูเหมือนจะ แห่ไปที่นั่นกันหมดเลย หัวกระไดไม่แห้ง ถึงแม้เขาจะตั้งเอาไว้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะบวกลบนะฮะและก็ต่ำสุดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งนะเกินร้อยไปแล้วเหมือนกัน เป็นพรรคที่นาทีเนี้ยอำนาจรัฐก็อยู่ในมือ และย้อนกลับไปดูวันที่เขาแบ่งงานเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลตรวจงานในระดับภูมิภาคเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่เป้าหมายที่ถูกวางตัวให้ดูแลการเลือกตั้งโกเกียนะฮะคุณอ่าอะไรพิพัฒน์รัชกิจประการโอ้โหดูแลภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน นะยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้รองนายกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นที่เป้าหมายของท่านแล้วก็กระโดดกลับมาที่ตรวจงานภูมิภาคภาคเหนืออ่าเป้าหมายของท่านอีกเหมือนกันส่วนภาคอีสานมอบหมายให้คุณโสพลสารัมนะฮะกำกับดูแลตรวจงานทั้งหมดอันนี้มันเป็นตกลงเป็นการแบ่งงานตรวจงานหรือว่าเป็นการกำกับพื้นที่ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปกันแน่อันนี้ทำให้ภาพของพรรคภูมิใจไทยถ้าเปรียบเสมือนเครื่องยนต์คนก็มองว่านะกำลังติดเทอร์โบ
อืม อืม
นะฮะเครื่องติดเทอร์โบส่วนพรรคอื่นๆนะฮะวันนี้ลุงป้อมเข้าไปที่จังหวัด
อืม
พระนครศรีอยุธยา คืออย่าไปมองว่าเป็นเรื่องการเมืองถ้าสมัยก่อนนะใช่แต่วันนี้ผมดูในรายละเอียดข่าวแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านไปทอดกฐินที่วัดโพเผือก
อืม
แล้วก็วัดเกาะแก้ว ท่านไปทำบุญของท่านประจำอยู่แล้วตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญออกพรรษาล้วนๆเพราะว่าพรรคอื่นพรรคท่านเองพรรครวมไทยสร้างชาติเองงานเนี้ยโดยเฉพาะพรรคหลังรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันเหมือนกับ ผมคุยกับ เพื่อนคนหนึ่งบอกมันไม่ได้แตกมันยิ่งกว่าแตกอีกเพราะฉะนั้นถ้าแตกละเอียดแบบเนี้ยมันเท่ากับอยู่ในระหว่างการแยกชิ้นส่วนอ่าแยกอะไรไปขายเสียงกงนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสภาพของพรรคการเมืองในชั่วโมงนี้บางพรรคยกเครื่องบางพรรคเครื่องรวนนะบางพรรคคิดว่าตัวเองติดเทอร์โบนะบางพรรคกำลังแยกชิ้นส่วนอะไรขายเสียงกงไม่รู้เขาจะรับหรือไม่รับเพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่เหลือสภาพเป็นรถอีกต่อไปครับคุณองครักษ์
อืมค่ะเอ่อมีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซึ่งสิบแปดนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับฮะ
ที่จะมีการเลือกหัวหน้าพรรค ใช่ไหมพี่มนต์
อืม ครับฮะ
เอ่อเห็นรู้สึกว่าคุณชวนท่านชวนหลีกภัยนี่ก็ ออกมาประกาศ endorse เนาะหนุนคุณอภิสิทธิ์ละ นะคะซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะคะที่จะสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคในครั้งนี้นะคะแต่ก็อาจจะจบหมายถึงว่า
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เป็นคำตอบสุดท้ายของทางรอดของพรรคนี้หรือเปล่า
คือนาทีนี้คงจะเป็นอย่างนั้นนะผมเห็นความเงียบตรงนี้แสดงว่าเป็นความลงตัว
ลงตัวอืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมันก็จะต้องมีเสียงกระจองงองแงเล็ดลอดออกมานาทีนี้กล่าวสำหรับประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย น่าจะไปลุ้นว่าใครจะเป็นเลขาธิการพรรคคู่กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะส่วนหัวหน้าพรรคนั้นน่าจะลงตัวที่คุณอภิสิทธิ์นะครับต่อไปก็ไปลุ้นว่าเลขาอาจจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะผมวกไปนิดเดียวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคู่นี้มาที่ผมคุยกับคุณนงเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะมาร์คกับมาดามแป้งเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้แม้ไม่ติดเทอร์โบแต่ก็จะหนีความเป็นพรรคอ่าที่มันจะต้องมา
คุณอภิสิทธิ์
reset เครื่องแล้วก็หยุดความตกต่ำเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของบ้านเขารูปช้างเนี่ยผมเห็นอ่าเนี่ยคนที่รู้จักกันเนี่ยเนี่ยเขียนในคอลัมน์เสมือนหนึ่งว่านะนิพนธ์บุญญามณีก็มีความเหมาะสมอย่างนั้นอย่างตรงนี้หรือเปล่ามันก็เลยทำให้โปรแกรมที่บ้านเขารูปช้างโปรแกรมที่จะขยับไปไม่ไปนะมันก็เลยทำให้อ่ามีการขอพักการเคลื่อนไหวนิดหนึ่งรอหลังพ้นวันที่สิบแปดแล้วค่อยมาว่ากันหรือไม่เพราะว่านาทีเนี้ยทางฝ้ากโกเกียนะฮะพิพัฒน์รัชกิจประการเขาก็ยังมั่นอกมั่นใจว่าประชาธิปัตย์นะที่เคยมาตกปากรับคำมาคุยกันไว้ยังมั่นใจว่าทุกคนยังเหมือนเดิมอ่าก็ต้องบอกอย่างนั้นแต่ทางนี้ดูเหมือนจะปรับโปรแกรมผมก็เลยไม่แน่ใจว่ายัง
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่หรือเปล่าเพราะมันอาจจะต้องมีการพูดคุยเรื่องใครจะอยู่ตรงไหนอย่างไรครับคุณนงครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราคงได้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันใหม่นะคะ หกโมงครึ่งเช่นเคยที่ News One นะคะวันนี้พี่มนต์และนงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ